โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dew Gamer นะครับ วันนี้ก็มีเออสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นเออสัตว์เลี้ยงเพนกวินกันนั่นเองนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าพันเพชรเมื่อวานหายไปไหนนะเพราะว่าแบบผมเอาไปสุ่มชุดนี้หมดนะเออที่แรกคิดว่ามันจะหมดนิดเดียวนะที่ไหนได้โอ้โห ปาไปสองสองพันกว่าเพชร จบละ <laughs> มาครับผมหน้าตู้กิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนของรางวัลข้างในก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม อันแรกก็จะเป็น สัตว์เลี้ยงนะครับผม อันที่สองสามก็จะเป็น skin นะ อันพวกนี้ก็จะเป็นเออโทเค็นนะครับผม ส่วนมากผมว่าน่าจะออก เอาแต่เอาแต่โทเค็นนะครับมาโทโคลิ้นพันกันละ <laughs> มาครับผม อันนี้เรามีงบอยู่น้อยนะครับผม แล้วก็สุ่มครั้งละยี่สิบห้ากันเลยนะครับ มาครับผม กล่องแรกก็เป็นโอ้โหโทเค็นกันนั่นเองครับผม อย่างที่คิดไปเลยนะโทเค็นอะฮะ กล่องที่สองครับผม จัดไปเลย โอ้โห โทเค็นอีกแล้ว มา เดี๋ยวผมจะสุ่มรัวๆกันเลยนะครับ โอเค มาครับผมเพชรเราก็ได้หมดลงไปแล้วนะครับผม เอ้ย ก็หมดไป ร้อยเจ็ดสิบห้านะ ผมว่าในอนาคตมันต้องแบบเอามาเปิดขายแล้วก็เก้าได้เลย <laughs> ผมว่าส่วนใครที่แบบไม่อยากหมดเยอะนะครับผม ผมแนะนำรอซื้อร้อยเก้าเก้าเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเอามาขายหรือเปล่านะ อันนี้ผมแค่แบบสันนิษฐานเอานะครับ ที่ใช้โทเค็นแรกก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม มาครับผม อันต่อกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมเออกล่องแห่งมิตรภาพกันนั่นเองนะครับผมว่าไม่รู้ว่ามิตรภาพจริงหรือเปล่านะ เออ เพราะว่าถ้าสุ่มไปน่าจะแบบมีหัวร้อนกันบ้างนะ <laughs> ชุดข้างในก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นแบบ ชุดเก่าๆนะครับ ที่เอามาให้สุ่มนะ โอเค ส่วนใครที่แบบสุ่มกล่องแห่งมิตรภาพเสร็จแล้วนะครับผมที่แบบดวงซวยจริงๆชุดไม่ออกนะครับผมก็สามารถนำโทเค็นมาแลกแบบ ชุดพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีแบบ ท่าเต้นอันนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบท่าเต้นทีเด็ดเลยนะ ใช้แค่แบบยี่สิบโทเค็นก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม อย่าลืมมาสุ่มกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป บ๊ายบาย